ที่นี่เสียงดังมากใช่ ขอบคุณนะคะพี่มิง เอ้ยคุณพี่มิมขอบคุณพี่มิมที่บอก เนี่ยดูสิ เสียงดังจริงๆน้องจึงต้องเปิด ต้องปิดไมค์นะคะทุกคนนะ ปิดไมค์แล้วจะหนีพี่สุไหมเนี่ย อย่าหนีกันนะเฟ้ย <laughs> อย่าหนีกันนะ เออไม่งั้นก็ เอาไงวะวันนี้เอาไงวะ มีรปภคอยนี่ด้วย แล้วผ้ายางก็ผืนยังใหญ่เลยนะวันนี้พี่สุอะเอาคลุมของไว้อะแล้วไม่มีใครมาด้วยแล้วพี่สุจะเคลียร์ของไงวะ เคลียร์ของไงเว้ย เอาสิ เอาสิ เออเปิดไลฟ์ประจานตัวเองสิ <laughs> เอ้ยเข้าตรงไหนได้บ้างเอาตรงนี้รถไม่เข้านี่เอ้ยเขาเข้ากันหมดแล้วว่าทำไงดีวะเนี่ยใครอีกเอาเวรกรรม <sighs> พี่มิม น้องจะเอาไงดีเนี่ยกลับดีไหม เฮ้ยตรงนี้ว่างอะโอ้ไม่ใช่ทางเขาออกแล้ว เขาหันหน้ามา เอาไงวะ เอาไงวะพี่สุเข้าทางไหนเข้าทางนี้ได้ โอ้แล้วพี่สุขนของไกลเลยนะ แล้วเวลาฝนตกแล้วรถน้องจะออกได้ไหมพี่มิ้มตรงเนี้ย พี่มิ้มคิดว่า แถวบอลลูนไม่มีพี่แถวบอลลูนอ่ะโอ้เดี๋ยว น้องถอยหลังรถดีกว่า น้องรู้ละน้องรู้ละ นี่เลยนี่เลยถอยหลังรถเลย ฟึบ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  นี่เลยนี่เลยมานี่เลย ระหว่างเก๋งสองคันนี่เลยฟึบฟึบ ไม่เก่งอ่ะ พี่สุเก่งมากเลย โอ้โหอะไรจะพอดีพอดีขนาดนี้ Sumalee อะค่ะเพื่อนๆใครจะถือของอะไรคะ มา ใช่เมื่อวานที่เพียบเลยด้านในอะเดี๋ยวนี้นี่มันไม่ใช่แล้วพี่ นี่มันไม่ใช่แล้ว เฮ้ย แล้ววันนี้เสียงเงียบกริบเลยพี่ พี่ มิ้ม เสียงเงียบกริบเลยค่ะ เออหรือเขาเลิกงานกันไปแล้ว <laughs> พี่สุมาเขาเลิกงานกันไปแล้วเหรอ เออ อ่ะ อยู่กันตรงนี้กันก่อนนะ อ่า รอดตัวไป เออ รอดตัวไปจริงๆพี่ เดี๋ยวน้องจะเอาไงดีวะ อ่ะ อ่ะ เอา ไอ้ ร่มน้องอยู่ไหนวะ ร่มน้องอยู่ไหน <laughs> กุ๊กเธอไม่ต้อง กุ๊กสายช่างเธอไม่ต้องมาหัวเราะพี่เลย เดี๋ยวจะให้ไปอยู่ <laughs> เธอคือกระเป๋าตังค์โอ้ยขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณมากๆนะ เออ ขอบคุณมากๆเลย เอาไงวะเนี่ย ฝนก็ตก ฝนก็ตก หันหน้ามาหาเราดีกว่า โอ๊ย หันหน้ามาหาเราดีกว่า พี่สุไปดูก่อนว่า พี่สุจะไปดูก่อนว่ามันจะยังไงต่อ จะไหวไหม ทุกคนอยู่ตรงนี้ก่อนนะ มาแบบ อุ๊ย ไอ้ยะ คนอยู่ตรงนี้ก่อนนะ เพลงเริ่มมาแล้ว จะปิดไมค์แล้วนะคะ